ทำนา10ไร่เนี่ยในเวลา10ปีเก็บเงินได้ถึง10ล้านบาทไหมทุกคนครับแสนหนึ่งก็ไม่ถึงมีแต่หนี้ครับเพราะว่ามันไม่ใช่เพราะเราปลูกไม่ได้ปัญหาคือราคาพืชผลทางการเกษตรมันถูกทำไมต้องปลูกไม้ฮวงหัวลี่เพราะมันแพงไปถามเกษตรกรที่นครราชสีมาคนที่ปลูกอ้อยกับคนที่ปลูกมันอ้อยก็ปลูกมาแล้วมันก็ปลูกมาแล้วปลูกมา50ไร่10ปีเก็บเงินได้ถึง10ล้านบาทไหมเขาบอกว่ามีหนี้อยู่800,000อย่าพูดถึงเงินที่มันเก็บได้นะและผมก็เลยบอกว่าถ้าปลูกไปอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเพิ่มอีก800,000กลายเป็นล้านกว่าใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่เพราะอะไรครับเพราะพืชผลทางการเกษตรในประเทศไทยราคามันถูกมันตกต่ำหันมาปลูกไม้ฮวงหัวลี่ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนะฮะไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วแพงที่สุดในตลาดเวียดนามแล้วตอนนี้ถือว่าแพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับเราอยู่กับพ่อเลี้ยงคิดนะฮะ
ครับผม
พ่อเลี้ยงคิดอันนี้ปลูกไปกี่ต้นครับสวนนี้
สวนนี้6,000 ต้นครับ
6,000 ต้น
6,000 ต้น
แล้วปลูกรวมๆแล้วกี่ต้นฮะ
เราแบ่งเป็นส่วนๆมาแล้วอีกเหลืออีก2สวนสวนละ 3,000 ต้นรวมกันเป็น 12,000 ต้นครับ
12,000 ต้นท่านผู้ชมราคาขั้นต่ำนะครับของไม้ชนิดนี้ราคาขั้นต่ำเลยคือใน10ปีผ่านไปเนี่ยต้นละ 10,000 บาทนะ10,000 บาทเนี่ย 12,000 ต้นก็เป็นเงิน120ล้านบาทแล้วตอนนี้พ่อเลี้ยงคิดนะครับมาเกือบถึงครึ่งทางแล้วนะ3ปี4ปี5ปีมีนะครับที่ปลูกมานะก็เหลือเวลาแค่6ปีนะครับ6ปี5ปีก็จะได้ตัดละ
ครับ
แต่ที่แน่ๆเรามาเจาะดูแล้วนะครับของผู้เลี้ยงคิดนี่เข้าแก่นทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมเข้าแก่นทั้งนั้นเลยเพราะอายุขนาดนี้เข้าแก่นแน่นอนตัวนี้เราอยู่กับพ่อเลี้ยงสีทนนะพ่อเลี้ยงสีทนปลูกไปกี่ต้นครับ
5,000 กว่าต้นครับผม
5,000 กว่าต้นที่ตำบลอะไรฮะ
ครับ ตำบลบ้านปวงอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนะครับผม
5,000 นี่โตแบบนี้ไหมสวยแบบนี้ไหม
ครับโตอย่างนี้แหละครับ
สวยแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำนะขออนุญาตไปถ่ายทำอีกที่หนึ่ง
ครับครับ
เราอยู่กับท่านอาจารย์สวัสดิ์นะฮะอาจารย์สวัสดิ์นาคเกษมอันนี้พ่อผมเองนะครับแล้วปลูก <laughs> มาจากหนองคายนะครับมาที่ลำพูนเลยมาดูตรงนี้เลย
น้องครับ
พ่อปลูกไปกี่ต้นฮะ
อันนี้ปลูกไปมันทั้งหมดเป็น3 แปลง3 แปลงก็100 กว่าไร่ก็ปลูกได้ประมาณ 5,000 ต้น
ประมาณ 5,000 ต้นนะครับ50ล้านบาทรออยู่นะ 5,000 ต้นเราก็ดีดตัวเลขขั้นต่ำเลยนะเพราะว่าผมให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับพี่ใหญ่ด้วยพี่ใหญ่คุณใหญ่นะครับคุณใหญ่นี่เป็นผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดนะครับของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ใหญ่
ค่ะ
ถ้ามีใครอยากปลูกแบบนี้ต้นกล้านี่ถูกต้องตามกฎหมายไหม
ถูกต้องตามกฎหมายค่ะเพราะ
ส่งออกจีนได้ทุกต้นหรือเปล่า
ส่งออกได้ทุกต้นค่ะเพราะเราขึ้นทะเบียนแปลงเพาะกับไซเตสเรียบร้อยค่ะแล้วก็
ครับ
ตอนนี้เรามีการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกของลูกค้าเป็นร้อยๆแล้วค่ะตอนนี้เราขึ้นอยู่
ครับ เยอะเลย
ค่ะ
ผมจะขออนุญาตพี่ใหญ่ว่าถ้ามีใครสนใจสอบถามเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง
ขึ้นทะเบียนหรือ
ทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าการปลูกได้ทุกอย่างเนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรครับ
ค่ะ 086-078-2114 20 ค่ะ พี่ใหญ่ค่ะค่ะ
อันนี้พี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่นี่ดูแลทั้งประเทศไทยนะฮะผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดโดยตรงเลยของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ไม่ใช่ว่าโทรมาแล้วต้องซื้อต้นกล้านะครับอันนี้คือซื้อก็ได้ <laughs> แต่ว่า
สอบถามได้หมดค่ะ
สอบถามได้หมดนะครับวิธีการขั้นตอนทุกอย่างนะฮะในการที่จะปลูกและประสบความสำเร็จแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเนี่ยยืนยันนะครับผมคุณโต้งนะคุณโต้งไผ่ยักษ์คนที่แนะนำเกษตรกรทั้งประเทศไทยนี่แหละพาปลูกไม้ชนิดนี้แหละและผมยืนยันเลยว่าผมเพิ่งไปเวียดนามมาเมื่อยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
ยังค่ะ
ยังไม่ถึงอาทิตย์ 4-5 วันที่ผ่านมานี่ผมเพิ่งกลับมาประเทศไทยนะครับตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันเลยเนี่ยเถ้าแก่เจืองเนี่ย ส่งไม้ไปยังจีนวันละ1ตู้คอนเทนเนอร์
ครับ
วันละ1ตู้คอนเทนเนอร์ปีหนึ่งก็365ตู้คอนเทนเนอร์แน่นอน 100% แล้วท่านผู้ชมครับต่อต้นเนี่ยในเวลา10ปีผมไปชั่งดูแล้วนะครับต้นที่ชั่งดูเนี่ย ที่บอกว่า 20-40 กิโลของจริงครับไปชั่งดูมัน34กิโล
ครับ
34กิโลต้นอายุ10ปีนะ คือแก่นไม้ฮวงหัวลี่ชนิดนี้ท่านผู้ชมมันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งแพงกว่าพยุงไทย15เท่า แล้วน้ำหนักมันหนักมาก แก่นไม้นะครับคำว่าแก่นไม้เนี่ยท่านอย่ามองว่าอ๋อมันต้นแค่นี้มันต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ต้นประมาณขา น้ำหนักมันจะถึงขนาดนั้นถึงครับผมไปแบกมาแล้ว
ครับ
น้ำหนักนี่หนักมากแล้วผมบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าราคาขั้นต่ำของไม้ฮวงหัวลี่ไม้พยุงเนี่ยนะที่ซื้อจากสวนเลย
ครับ
กิโลกรัมละ500 บาท ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปคิดนะครับกิโลละเป็นหมื่นเป็นแสนนะตัวนั้นลายไม้มันต้องดีสีไม้ต้องสวย ขนาดหน้าไม้ต้องใหญ่แต่ที่แน่ๆเอาขั้นต่ำอะ ขั้นต่ำเลยกิโลกรัมละ500 บาทต้นหนึ่ง20 กิโลก็ 10,000 บาท
ครับ
ถ้า40 กิโลก็ 20,000 บาทมันจะอยู่เลทประมาณ 20-40 กิโลก็ประมาณต้นละ 10,000 ถึง 20,000 บาท คราวนี้ไร่หนึ่งเราปลูกได้100ต้นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยระยะปลูกเนี่ย4 คูณ 4 เมตรแบบนี้เลยท่านผู้ชม4 คูณ 4 เมตรเนี่ยท่านผู้ชมจะปลูกได้ต่อไร่เนี่ย100ต้น100ต้นคูณ 10,000 ก็คือ1ล้านบาทต่อไร่10ไร่10ล้านบาทเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับการเกษตรของประเทศไทยทุกวันเนี่ยเกษตรกรปลูกพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างปลูกอ้อยปลูกกล้วยปลูกมันปลูกยางปลูกปาล์ม10ไร่เป็นเรื่องธรรมดามากเขาปลูกกัน10ไร่
ครับ
พ่อเลี้ยงสีทนแต่ไปถามมาทุกที่ผมไปทุกภาคไปทุกจังหวัดในประเทศไทยผมไปถามมาทุกที่แล้วว่าคนที่ทำนา10ไร่เนี่ยในเวลา10ปีเก็บเงินได้ถึง10ล้านบาทไหมทุกคนครับแสนหนึ่งก็ไม่ถึงมีแต่หนี้ครับหนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เพราะเราปลูกไม่ได้ปัญหาคือราคาพืชผลทางการเกษตรมันถูกทำไมต้องปลูกไม้ฮวงหัวลี่เพราะมันแพงไปถามเกษตรกรที่นครราชสีมาคนที่ปลูกอ้อยกับคนที่ปลูกมันอ้อยก็ปลูกมาแล้วมันก็ปลูกมาแล้วปลูกมา50ไร่10ปีเก็บเงินได้ถึง10ล้านบาทไหมเขาบอกว่ามีหนี้อยู่800,000ครับมีหนี้อยู่800,000อย่าพูดถึงเงินที่มันเก็บได้นะมีหนี้อยู่800,000แล้วผมก็เลยบอกว่าถ้าปลูกไปอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเพิ่มอีก800,000กลายเป็นล้านกว่าใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่เพราะอะไรครับเพราะพืชผลทางการเกษตรในประเทศไทยราคามันถูกมันตกต่ำ หันมาปลูกไม้ฮวงหัวลี่ครับท่านใดที่ปลูกไม้พืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นอยู่นะฮะผมอยากให้เปิดใจนิดนึงเอาไม้ฮวงหัวลี่มาลองปลูก10ต้น20ต้นท่านจะรักไม้ชนิดนี้เลยแบบนี้ผู้เลี้ยงสีทนปลูกยากไหมตัวนี้
ไม่ยากแล้วครับผม
ถามคนที่ปลูกมาแล้วนะครับ 5,000 ต้นเนี่ย สบายสบายจิบจิบ5,000 ต้น
ครับผม
ตอนนี้ถ้ามันโตขนาดนี้แล้วเนี่ยพ่อเลี้ยงโตขนาดนี้เราต้องทำอะไรเยอะแยะไหม
ก็ตัดหญ้า
ตัดหญ้า
ให้ปุ๋ยอินทรีย์ครับ
แค่นั้น
ให้ปุ๋ยฮะ
ครับก็ปุ๋ยเคมีเป็นบ้างครับปุ๋ยเคมีบ้างแต่ผมเนี่ยเน้นอินทรีย์เพราะเราเจาะหลุมเนาะเจาะหลุมแล้วก็เอาใส่ลงไปเพราะมันอยู่ได้นานไงครับต้อง
ครับ แสดงว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่เนี่ย
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาในเรื่องหญ้า
ครับ
การบริหารจัดการเนี่ยต้องปราบหญ้าให้ได้
ครับ
พอถ้าหญ้าแข่งกับต้นไม้มันจะไม่โตใช่ไหมครับหญ้าแล้วก็ให้ปุ๋ยถ้ามีน้ำระบบช่วงแรกๆถ้ามีระบบน้ำให้ใน2ปีแรก
ครับ
จะดีมากครับพอหลัง3ปีแล้วนะเราจะไม่เท่าไหร่เราตัดหญ้าตัดหญ้าก็ให้ปุ๋ยสลับขี้ไก่ปุ๋ยเคมีขี้ไก่ปุ๋ยเคมีมันก็โตแล้วครับแต่อีกอย่างก็คือ ด้วง
ดวง
ไม้ปัจจัยของไม้พยุงเนี่ยผมเข้าใจว่าไม้ประดู่ในป่าด้วงก็เจาะมากแต่ไม้พยุงเนี่ย น้ำยางเขาหอม
ครับ
ด้วงก็จะเจาะเยอะอันนี้ต้องดูแลให้ได้ครับอย่าให้ด้วงเขาเจาะอย่างผมเนี่ย
ครับ
ถามว่าความเสียหายจากด้วงเจาะเยอะไหมเยอะ คนงานดูทุกอาทิตย์นะวนดูทุกอาทิตย์ขึ้นดูปินดูเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่ก็อันนั้นไม่ใช่อุปสรรคเราครับอุปสรรคเรามีเป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็บริหารจัดการไปครับก็ดูแลไปครับ
ครับ ครับผมพี่ใหญ่ครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีคนปลูกเยอะไหมในประเทศไทยตอนนี้ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
ที่เราออกเยี่ยมลูกค้าเนาะ
ครับ
ทุกจังหวัด
มีทุกจังหวัดแล้ว
แม้กระทั่งภูเก็ตเรายังมีเลย
ครับ77จังหวัดเนี่ยไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ได้ปลูกกรุงเทพมีไหม
สมุย ค่ะไม่มี กรุงเทพมีค่ะ
กรุงเทพมีขนาดกรุงเทพนะครับผมก็เห็นนะกรุงเทพเนี่ยไปปลูกกล้วยกันนะพื้นที่แพงๆเอาไปปลูกกล้วย
ครับ
พื้นที่แพงมันต้องปลูกของแพงสิเนาะ
ครับผม
พื้นที่แพงไปปลูกกล้วยบางคนปลูกมะนาวปลูกมะนาวพื้นที่ราคาประมาณ 700-800 ล้านบาทปลูกมะนาวเฉพาะค่าที่ 7-8 ล้าน
ตอนนี้หน้าตลาดไทยตรงข้ามตลาดไทยอะค่ะก็เริ่มปลูกแล้วปลูกไปสักประมาณครึ่งปี6
ครับ เริ่มปลูกแล้ว
เดือนได้แล้วค่ะ
อ๋อแถวรังสิตปทุมธานีนะรังสิต
ใช่ตลาดไทยเลยค่ะตรงข้ามตลาดไทยเลย
ตรงข้ามตลาดไทยท่านผู้ชมไม่ใช่ถูกๆนะครับที่ดินแถวตลาดไทยแพงมากนะฮะก็นี่นะครับเป็นอะไรที่มันชัดเจนมากตอนนี้ในตลาดจีนในตลาดเวียดนามเราเห็นละตลาดเนี่ยผมพาไปดูแน่นอนท่านผู้ชมคือตอนนี้มันมีข้อมูลตรงไหนที่ไม่ชัดบ้างพ่อเลี้ยง ชัดเจนนะ
ไม่มีไหนครับชัดเจนหมดแล้วครับผม
ไม่ชัด มีอย่างเดียวปลูกหรือยัง <laughs> มีอย่างเดียว
เดี๋ยว
ถามอย่างเดียว
ถามอย่างเดียวปลูกกันหรือยังเนี่ย
คุณพ่อครับ ในภาคอีสานมีคนปลูกเยอะไหม
ก็ทุกจังหวัดแหละฮะ
ทุกจังหวัดเลยในภาคอีสาน
ทุกอำเภอด้วย
แล้วมีคนมาดูงานที่สวน
ก็มีเดือนหนึ่งก็ประมาณ 5-6 ชุดนี่แหละ
เดือนหนึ่งประมาณ 5-6 ชุดแล้วคุณพ่อนะครับต้นใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยท้าพิสูจน์นะท่านผู้ชมท่านใดอยากเห็นเส้นผ่าศูนย์กลาง9 นิ้วนะครับ9 นิ้วมันเกือบจะขายได้แล้วนะปลูกมาแค่ 4-5 ปีนะครับ4 ปีกว่ายังไม่ถึง5 ปีด้วยซ้ำแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ทุกต้นนะต้นนั้นคือต้นที่ไม่รู้เป็นอะไร
ครับ ครับ
มันใหญ่
ไม่รู้เป็นอะไรมันจะมีต้นหนึ่งที่ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่กว่าคนอื่นเขาเลยและต้นนี้นะครับคือเก็บไว้เลยเก็บไว้ให้คนชม
ครับ
นะคุณพ่อใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดีใช่ไหมต้นนั้น
ครับ
ก็ไปชมได้
ไปชมได้เลย
เบอร์โทรคุณพ่อหน่อยครับ
080-188-1729 นะครับ
อีกครั้งครับ
080-188-1729
อันนี้เป็นสวนที่ ตำบลอำเภอรัตนวาปี
ตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีนะครับ
จังหวัดหนองคาย
จังหวัดหนองคาย
จังหวัดหนองคายท่านผู้ชมสวนนี้นะครับสวนนี้มีอยู่เยอะคุณพ่อก็ปลูกหลายพันต้นนะ
สวนนี้24ไร่ก็ 24 ไร่ก็ 3,000 ต้น
ครับ
นะครับแล้วจะอีก2สวนนั้นก็ สวนอีกสวนหนึ่ง 3,000 ต้น
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกสวนหนึ่งที่บึงกาฬก็ 3,000 ต้นเหมือนกัน
ครับแล้วเป็นแปลงแรกด้วยนะครับท่านผู้ชมแปลงแรกที่ขึ้นทะเบียนนะฮะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้นกับไซเตสประเทศไทยกรมวิชาการเกษตรนะครับอันนี้คือใบนะแน่นอนว่าขึ้นทะเบียน 100% แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ช็อตหนึ่งเฉยๆเดี๋ยว